สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ ท่านอาจารย์มิรินทร์เจริญชนค่ะ กลุ่มของดิฉันมี 3 คนมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาใจเกษมค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวจิติวรดาวงศ์ภูมินะคะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวนันท์นภัส รสดีค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ได้รับมอบหมายในหัวข้อเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพครูปฐมวัยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการแต่งหน้าค่ะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพนะคะ เชิญรับชมเลยค่ะ
มาเริ่มด้วยการเตรียมผิวกันก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ จะลงตัว base คุมมันของ Fit Me ค่ะ เป็นตัวที่หลอดได้ลองใช้มาแล้วนะคะทุกคน base คุมมัน Fit Me เป็น base สูตรเจลบางเบา ตัวเนื้อ base นะคะ สามารถเข้าได้กับทุกสีผิวค่ะ เวลาทาลงไปบนผิวนะคะ จะช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นได้นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ทำให้หน้าวอกหน้าลอยนะคะ ก่อนจะทาลงบนผิวนะคะ จะ warm เนื้อ base ก่อนค่ะ ตัวนี้ถ้าลงก่อนแต่งหน้านะคะ จะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนขึ้นค่ะ base ตัวนี้นะคะเขาทำออกมาเพื่อคนที่ผิวมันขาดน้ำนะคะ คนที่มีผิวมันขาดน้ำก็คือคนที่มีน้ำมันนะคะ แต่ก็มีการลอกเป็นขุยๆของหน้าค่ะ แถมแต่งหน้าก็ไม่ติดทนนานด้วยค่ะ แต่ถ้าใช้ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนาน และก็ยังช่วยคุมมันได้ยาวนานถึง 16 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เมื่อทาลงไปบนผิวนะคะ ผิวเราก็จะดูมีความชุ่มชื้นอยู่ เขาจะคุมมัน แล้วก็ลงรองพื้นอะไรพวกนี้ก็ให้ลุคเป็นงานผิวที่เป็นผิว matte นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนผิวหน้ามันมากๆ ถ้าใครไม่แต่งหน้าเยอะนะคะ ก็แค่ทาตัวนี้เพื่อปรับผิวให้ดูกระจ่างใสเท่านั้นก็พอค่ะ ตัวนี้ยังมีกันแดดให้เราด้วยนะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน แอลกอฮอล์ และก็พาราเบนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 249 บาทค่ะ ที่เลือกลงตัวนี้ก่อน เพราะว่าจะทำให้รองพื้นเนียนยิ่งขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนนานขึ้นด้วย ต่อไปก็จะลงรองพื้น Fit Me นะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นในตำนาน รองพื้นตัวนี้มีให้เลือกหลากหลายถึง 20 เฉดสีเลยค่ะ ซึ่งสีแต่ละสีนะคะ ก็เหมาะกับ undertone ของสาวไทยด้วยค่ะ ที่มีความหลากหลายของสีผิวนะคะ ส่วนสีที่หลอดใช้นะคะ จะเป็นสีเบอร์ 118 ค่ะ ซึ่งเป็นสี undertone เหลืองค่ะ ก่อนจะทารองพื้นนะคะ เราก็จะ warm เนื้อครีมอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ลงบนผิวนะคะ จะใช้ฟองน้ำไข่ในการเกลี่ยรองพื้นค่ะ ถ้าใครไม่มีฟองน้ำไข่นะคะ เราก็สามารถใช้นิ้วมือของเรามาเกลี่ยรองพื้นแทนได้นะคะ ส่วนตัวก็จะชอบใช้นิ้วมือเป็นหลักมากกว่านะ รองพื้น Fit Me เป็นรองพื้นอีกตัวที่เราชอบใช้นะ เพราะว่าเนื้อเขาจะบางเบาเกลี่ยก็ง่ายค่ะ แล้วก็คุมมันได้ดีด้วยนะคะ ทาลงไปบนผิวนะคะ จะไม่รู้สึกถึงความหนักหน้าเลย ในชีวิตประจำวันเราจะไม่ค่อยใช้ตัวรองพื้นนะคะ แต่จะใช้ cushion มากกว่า เพราะว่ามันจะบางเบากว่า แต่รองพื้นตัวนี้นะคะ ไม่มีความหนักหน้าใดๆทั้งสิ้นค่ะ เบาสบายผิวมากแล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรองพื้นที่ถูกและดีนะคะ ราคาแค่ 349 บาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวไม่ค่อยมีรอยสิวนะคะ ถ้าใครมีรอยสิวเนี่ย ก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบทับอีกรอบได้ค่ะ เราจะใช้ตัวคอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me มากลบบริเวณใต้ตาค่ะ จะไม่ลงบริเวณชิดกับขอบตาล่างนะคะ แต่จะป้ายตรงเงาตกกระทบของใต้ตา ถ้าอยากได้คอนซีลเลอร์ที่ไม่ดูโดดจนเกินไปให้เลือกสีเดียวกับรองพื้นนะคะ หรือว่าสีใกล้เคียงกับสีผิวจริงของเรามากที่สุดนะ มันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ถ้าเราต้องการการปกปิดตรงไหนนะคะ ก็จิ้มไปตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราจะใช้แปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแปรงของ Colourpop นะคะ คอนซีลเลอร์ Fit Me นะคะ แท่งนี้เป็นแท่งโปรดของหลอดหลอดใช้เองหมดไปหลายแท่งแล้วนะคะ ใช้มาตั้งแต่รุ่นเก่านะคะ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อบางเบามาก แล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยนะคะทุกคน แถมเฉดสีก็มีให้เลือกตั้ง 9 เฉดสีค่ะ หลังจากที่เราเกลี่ยคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าการปกปิดใต้ตาดูสว่างขึ้น แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้ดูโดดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเลือกคอนซีลเลอร์ที่เป็นสีใกล้เคียงกับสีผิวของเรา มันก็เลยดูเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน เกลี่ยคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ เราก็จะมาเซตหน้าด้วยแป้งคุมมัน Fit Me ค่ะ ตัวนี้คนใช้เยอะมากนะคะ ตลับนี้ราคาแค่ 149 บาทเท่านั้น ใครที่ต้องการให้หน้าแน่นติดทนตลอดทั้งวันนะคะ ก็สามารถใช้พัฟฟองน้ำได้ แต่เราจะใช้แปรงกับแปรงปัดแป้งของ Colourpop ตัวเดิมค่ะ จะปัดผ่านบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพื่อเซตตัวรองพื้นคอนซีลเลอร์ต่างๆ ที่เราทาลงไป เนื้อแป้งบางเบาเบลอผิวได้ดีค่ะ แถมคุมมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง รุ่นนี้จะไม่ผสมรองพื้นนะคะ เวลาทาลงไปบนผิวจะให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ เป็นแป้งที่ไม่อุดตันต่อผิวด้วยค่ะ ตัวนี้ยังมีกันแดดให้เราด้วยนะคะ ค่า SPF 28 PA 3 บวกค่ะ เฉดสีของแป้งนะคะเขามีให้เลือกทั้งหมด 5 เฉดสี มีผิวขาวอมชมพู ผิวขาวเหลือง ผิวสีเนื้อโทนชมพู ผิวสีเนื้อโทนเหลืองและผิวเนื้อค่ะ หลอดใช้เฉดที่ 118 ค่ะ ตัวนี้หาซื้อง่ายๆ ที่เซเว่นก็มีนะคะ แต่จะมีเฉพาะเฉด 109 118 แล้วก็ 128 ค่ะ มาเริ่มการเขียนคิ้วจะปัดขนคิ้วให้ตกลงนะคะ แล้วก็วาดฐานคิ้วขึ้นมาก่อนค่ะ ดินสอเขียนคิ้วที่ใช้จะเป็นของ Maybelline ค่ะ สี Grey Brown นะคะ เป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีขนคิ้ว จะเขียนตามแนวเส้นขนคิ้ว น้ำหนักมือในการเขียนคิ้วนะคะ จะใช้น้ำหนักมือค่อนข้างเบา เพราะว่าเราอยากได้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติ เรื่องการลงน้ำหนักมือก็จะต้องระวังกันนิดนึงค่ะ ตรงไหนที่รู้สึกว่ามันแหว่งๆนะคะ เราก็ค่อยๆเติมไปอีก จนกว่ามันจะเต็มนะคะ จากนั้นใช้แปรงเกลี่ยตรงหัวคิ้วค่ะ ให้สีมันอ่อนลง จากนั้นเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วมา shading จมูกค่ะ จะร่างเป็นโค้งนะคะ ตามสันจมูก ใครที่ชอบสันจมูกเรียวเล็กนะคะ ก็สามารถ shading ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบสันจมูกที่ดูใหญ่นิดนึงก็สร้างได้เหมือนกันนะคะ การแต่งหน้าก็เหมือนการวาดรูปนะคะทุกคน หลังจากที่เราร่างโครงจมูกเสร็จนะคะ เราก็จะใช้มือ tap ๆค่ะ เพื่อทำให้ตัวดินสอเขียนคิ้วเนี่ยมันกลมกลืนไปกับสีผิวของเรานะคะ ข้างที่ทำการเกลี่ยแล้วก็จะเห็นว่าสีมันดูเป็นธรรมชาติขึ้นค่ะ มันไม่ดูแข็งเหมือนที่เราร่างโครงเนาะ ใช้วิธีการแท็บเอานะคะ ไม่นั้นพวกรองพื้นหรือว่าแป้งมันจะเละได้ จะใช้ที่ปัดแก้มของ Fit Me นะคะ เบอร์ที่ 36 ค่ะ สีนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ โทนส้มน่ารักกรุบกริบมากค่ะทุกคน จะปัดบริเวณหางตานะคะ หลับตาแล้วก็ปัดหมุนวนค่ะ การปัดอย่างนี้นะคะ ตาเราจะดูแบบ เศร้าๆหน่อยเหมือนว่าเราร้องไห้มา มันจะดูน่ารักแบบขี้อ้อนอะทุกคนเห็นปะ พอปัดแล้วก็จะดูแบบ เหมือนร้องไห้มาจริงๆ ตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะคะ ถึงปัดอย่างนี้นะคะ ทุกคน แอบวับไปแต่งตามาค่ะ ตาที่ได้นะคะก็จะเป็นตาแบบหวานๆ โทนชมพูน่ารักแบ๊วๆนะคะ จะใช้อายแชโดว์ของ Maybelline นะคะ โทนนี้จะเป็นโทนชมพูหวานๆ น่ารักมากๆเลย อย่างแรกนะคะ เราจะใช้อายแชโดว์สี In Love กับ I Love Pink นะคะ มาผสมกันค่ะ จากนั้นก็มาป้ายบนหลังมือก่อนเพื่อเอาตัวส่วนที่เกินออกมานะคะ จะทาให้ทั่วทั้งเปลือกตาค่ะ เราก็จะตวัดไปมานะคะ หรือไม่ก็หมุนวนๆอย่างนี้แบบในคลิปเลยค่ะ เพื่อให้สีอายแชโดว์นะคะ มันดูเป็นแบบเรียบเนียนสนิท ไม่เป็นปื้ด ไม่แบ่งชั้นนะคะทุกคน อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ แล้วก็อย่าลืมใต้ตาล่างนะคะ ปัดให้สีมันฟุ้ง จากนั้นเราก็ใช้ตัวที่เป็น shimmer นะคะ มาวนอีกรอบนึงค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตานะคะ ปัดหมุนๆวนๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ใต้ตาล่างด้วยนะคะทุกคน เพิ่มความสวยของเปลือกตาด้วยตัว shimmer นะคะ อีกรอบหนึ่งตาเราก็จะดูมีมิติขึ้นนะคะ จะ mark จุดก่อนที่จะกรีดอายไลเนอร์ จากนั้นจะเริ่มจากหางตาเข้ามาบริเวณขนตา จะไม่เขียนตรงรอยพับของชั้นตานะคะ ทุกคน ตรงหางตามันจะมีร่องแบบสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหม เราจะไม่เขียนตรงนั้นนะคะ วิ่งหางออกมาให้ยาวๆนะคะ ทุกคน เละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้ตัว cotton bud มาเก็บอีกรอบค่ะ เพื่อให้งานการเขียนอายไลเนอร์นั้นเนียบขึ้น จะเขียนให้ชิดกับขนตามากที่สุดนะคะ ทุกคน เพราะว่าตาของหลอดก็คือเป็นชั้นตาที่ไม่ใหญ่ไม่ชัดมากนะคะ ถ้าเขียนเส้นอายไลเนอร์ใหญ่ๆเนี่ย เวลาลืมตาชั้นตาจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นก็พยายามเขียนให้ชิดกับขนตามากที่สุดค่ะ จะใช้ cotton bud มาเช็ดตรงอายไลเนอร์ที่มันเลอะๆนะคะทุกคน แล้วก็มาเก็บอายไลเนอร์บริเวณหางตานะคะ จะเช็ดออกให้มันเรียวเล็กขึ้นค่ะ ตรงไหนเลอะเราก็สามารถใช้ cotton bud ในการเก็บได้ ดัดขนตานะคะ จากนั้นก็ติดขนตาปลอมค่ะ จะวางแกนให้ชิดกับขนตาจริงมากที่สุดนะคะ จากนั้นจะเริ่มติดตรงหางตาแล้วก็มาติดที่หัวตาค่ะ ใช้อายไลเนอร์นะคะมาจุดไข่ปลาบริเวณตรงขนตาล่างนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แปรงหัวตัดนะคะมาเกลี่ยสีค่ะ ให้ตัวเส้นอายไลเนอร์เนี่ยมันฟุ้งนะคะ เพราะว่าในลุคเนี้ยมันไม่มีสีน้ำตาลก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ shimmer มาเขียนบริเวณตรงใต้ตานะคะ เพื่อทำเป็น dolly eye ค่ะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาเขียน dolly eye ค่ะ หลอดก็ลืมนึกไปว่าสามารถใช้ดินสอเขียนคิ้วมาแต่งตาได้นะคะทุกคน จะปัดขนตาด้วยมาสคาร่าของ Maybelline รุ่น Hyper Curl จะปัดขนตาจริงกับขนตาปลอมให้เข้ากันค่ะ จะได้ไม่ดูปลอมนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะ ต่อไปก็จะทาปากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทาปากก็ใช้คอนซีลเลอร์มากลบริมฝีปากก่อน ใครที่ปากคล้ำนะคะ ใช้วิธีนี้ได้นะ จะใช้ลิป Ultimate ของ Maybelline ค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีมอบับ699 ค่ะ เป็นสีโปรดของหลอดนะคะทุกคน เป็นสีชมพูนูด สีนี้เป็นสีที่ใช้ที่ไรก็ต้องมีคนมาถามตลอดว่าเป็นลิปของอะไรคะ เพราะว่ามันสีมันสวยจริงๆ จะทาสีมอแอลมอนเพิ่มด้วยค่ะ ยังไม่จบกับงานลิปนะคะ เติมด้วยสีมอสกาเลตอีกรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคการแต่งหน้าลุคนี้ค่ะทุกคน เป็นโทนชมพูหวานๆแบ๊วๆนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปที่2นะคะก็จะเป็นเทคนิคการทำผมเพื่อเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
มาดูกันเลยดีกว่าว่าทรงแรกจะเป็นทรงอะไรไปค่ะ มาที่ทรงแรกกันเลยค่ะกับ reverse braid นั่นเอง อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ถักเปียด้านหลังแล้วมีความงง เฮ้ยมือไม้พันกันไม่รู้จะแบบซ้ายหรือขวาดี เพราะว่าวิธีการถักเปียนี้เนี่ยนะคะ เราจะถักจากทางด้านหน้านั่นเองค่ะ โดยที่เราก็จะหยิบช่อผมจากทางข้างๆหูของเรานะคะ มารวมกันจากนั้นใช้ 2 นิ้วแบ่งผมออกเป็น 3 ส่วน แล้วก็เริ่มต้นถักเปียนูนได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการถักเนี่ยนะโบเคยสอนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ด้านบนนี้เลย ค่อยๆเพิ่มผมเข้าไปค่ะ โดยที่โบก็จะเพิ่มประมาณ 3 ช่อเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักเปีย 3 ธรรมดาเลยค่ะ พอสุดปลายแล้วนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางค่ะ และขั้นตอนต่อไปแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องตลบเปียของเรากลับไปที่ด้านหลังนั่นเอง และทะดาน โอ้โห เปียสวยมากๆ อย่างกับร่ายเวทมนต์เลย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ลองทำกันดูค่ะ และทรงที่2นะคะ กับเปียปมเบี่ยงข้างนั่นเอง โบก็จะเพิ่มความน่ารักให้ลุคนี้ด้วยการมัดผ้าพันคอเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาผมมาเบี่ยงข้างแบ่งผมออกเป็น2ส่วน แล้วค่อยๆมัดเป็นปมได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเปียเลยที่ทำง่ายแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ โบก็จะมัดปมเป็น3ปมค่ะ ก็ค่อยๆดึงเปียของเรานะคะ ให้มันฟูสวยนั่นเอง แล้วก็มัดปลายผมด้วยหนังยางค่ะ จัดแต่งทรงนิดนึง และแน่นอนเพิ่มความตะมุตะมีด้วยการติดกิ๊บลงไปค่ะ เสร็จแล้วง่ายเนอะ มาถึงทรงที่3กันแล้วค่ะกับ Sleek Ponytail เห็นแบบนี้เหมือนจะยากใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมันง่ายมากๆค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โบก็จะแบ่งผมด้านบนนะคะ แล้วก็หวีผมให้เรียบก่อน จากนั้นก็ใช้หนังยางมัดเลยค่ะ ทีนี้นะคะโบก็จะหยิบช่อผมด้านล่างนะคะ แล้วเอามาพันที่ช่อผมด้านบนค่ะ โบก็จะพันเป็น2รอบเลย จากนั้นนะคะก็มัดด้วยหนังยางค่ะ ดึงผมนะคะ ให้มันมีความแน่นนิดนึง เพียงเท่านี้เองค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาถึงทรงที่4กันแล้วนะคะ กับ Love Twist Braid ค่ะ ทรงนี้เนี่ยเป็นเปียหวานๆที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มจากการหยิบช่อผมจากทางกกหูค่ะ จากนั้นก็เอาผมนะคะ มาพันให้เป็นแบบเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเปียของเราให้มันฟูออกค่ะ และแน่นอนค่ะ เราก็จะมาคาดผม จากนั้นก็ติดกิ๊บดำให้แน่น โบเบื่อปอยหวานแล้วนะ โบก็จะเก็บปอยหวานด้วยกิ๊บดำนะคะ ค่อยๆทวิสต์เก็บปิดหู ดึงผมนิดนึง เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ารักมาก และทรงต่อไปค่ะ เป็น half up half down ponytail นะคะ ทรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกทรงเลยที่ทำง่ายแล้วก็สามารถทำออกงานได้เลยค่ะ เริ่มจากหยิบผมออกมา2ช่อแบบนี้นะคะ เอามามัดรวมกันที่ด้านหลัง จากนั้นค่ะก็ค่อยๆตลบผมกลับเข้าไปค่ะ หวีผมด้านบนให้เรียบ แล้วก็แบ่งผมด้านล่างแบบบัวเลยนะคะ แล้วก็เอามามัดรวมกันค่ะ และขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้ทรงนี้สวยนะคะ ก็คือบัวก็จะตลบผมกลับเข้าไปที่ด้านบนแบบนี้นี่เองค่ะ จากนั้นก็ติดด้วยดอกไม้เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือใครจะเพิ่มความหวานด้วยมงกุฎดอกไม้ก็ได้ นี่เราจะทำไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว หรือว่าทำถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้นะ เอ้ยง่าย สวยจังตังอยู่ครบ ทรงต่อไปค่ะ หวานๆกันบ้างแล้วมาดูทรงชิคๆกันบ้างดีกว่ากับทรง bun เก๋ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนวิธีทำก็สุดจะง่ายเลยค่ะ เริ่มจากโบก็จะแบ่งผมด้านหน้าแบบนี้เป็นช่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ twist ผมเข้าหาด้านใน แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดด้วยกิ๊บดำเลยโบก็จะทำเป็น2ช่อนะ หยิบผมที่ด้านหลังที่ใกล้ๆบริเวณที่เรา twist เนี่ย แล้วก็มาขดทำเป็น bun ค่ะ ไม่ต้องเป็น bun ที่ดูเป๊ะมากนะโบอยากได้แบบ messy messy แล้วก็มัดด้วยหนังยาง จัดทรงนิดนึงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทรงสุดท้ายกับ Elastic Braid ค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเปียแบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้หนังยางในการทำค่ะ เริ่มจากการแบ่งผมมาที่ด้านข้างก่อนเลย จากนั้นก็มัดด้วยหนังยาง แบ่งผมแล้วก็ตลบผมกลับเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับเพิ่มผมลงมาข้างล่างค่ะ ค่อยๆทำเป็น Elastic Braid ลงมาเรื่อยๆแบบนี้เลย เป็นทรงที่ทำง่ายมากๆเลยนะ ดึงเปียให้ฟูออก เพื่อให้ผมของเราเนี่ยดูหนาดูเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว
ค่ะสำหรับคลิปที่ 3 นะคะ เราจะมาดูคลิปพื้นฐานในการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ คือการยืน การเดิน การนั่งนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูจ๋านะคะวรพันธ์วงศ์พิสารนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ เรื่องอิริยาบถเลยนะคะ ซึ่งอิริยาบถเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ลักษณะของบุคลิกภาพที่ดีจากการยืนเดินและนั่งเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปตามกันค่ะ ลักษณะของการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นเหนือจากผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การยืนนะคะ ซึ่งลักษณะการยืนเนี่ยนะคะก็จะมีสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยก็จะมีลักษณะการยืนแบบเท้านำเท้าตามนะคะ ซึ่งการยืนเท้านำเท้าตามเนี่ยบางทีเราจะเรียกกันว่า 10 โมงหรือบ่าย2นะคะ ลักษณะการยืนแบบแรกเนี่ยนะคะก็คือเท้าขวาเนี่ยจะชี้ตรงไปข้างหน้านะคะเหมือนเลข 12 นาฬิกานะคะ ส่วนเท้าซ้ายเนี่ยนะคะก็จะชี้ไปเหมือนที่เลข 10 นะคะก็จะเป็นลักษณะการยืนแบบ 10 โมง ซึ่งเวลาที่เรายืนแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดจะให้สง่างามเนี่ยก็ควรจะมีการวางมือนะคะตรงช่วงเอวนะคะ ซึ่งจะทำให้ดูบุคลิกดีที่สำคัญลักษณะเวลาการยืนแบบนี้เนี่ยเราควรจะหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็เปิดไหล่ให้กว้างนะคะจะทำให้เราดูสง่างาม ทีนี้เราจะลองกลับมาอีกลักษณะการยืนอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการยืนแบบบ่าย2โมงนะคะ ซึ่ง คล้ายๆกันค่ะก็คือว่าปลายเท้านะคะทางด้านซ้ายเนี่ยจะชี้ตรงไปข้างหน้าเหมือนเลข 12 นาฬิกา ส่วนทางเท้าขวาเนี่ยนะคะก็จะชี้ไปที่เลขบ่าย2นะคะลักษณะการยืนแบบนี้ก็คือจะเป็นการยืนที่ทำให้ดูสง่างามนะคะที่สำคัญนี่นะคะจะเป็นการเริ่มต้นนะคะไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามอย่างเช่นการยืนการเดินและการนั่งเนี่ย 10 โมงบ่าย2เนี่ยจะช่วยเราได้ค่ะ
Another Tasty Production. Tasty Production.
คราวนี้นะคะเราจะมาดูกันด้านข้างบ้างสำหรับอิริยาบถนะคะที่ดูสง่างามเนี่ยนะคะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การยืนนะคะลักษณะการยืนเนี่ยนะคะของสุภาพสตรีค่ะเราจะดูง่ายๆนะคะว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีแค่ไหนเนี่ยนะคะเราก็อาจจะใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปนะคะแล้วก็ยืนหันข้างให้กับกระจกนะคะแล้วก็สังเกตดูค่ะว่าติ่งหูนะคะหัวไหล่และตะตุ่มเนี่ยค่ะจะต้องอยู่เป็นระนาบเดียวกันเป็นเส้นตรงเดียวกันนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองสำรวจดูแล้วเรารู้สึกว่าหลังเราค่อมหรืออะไรเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถปรับได้อย่างถูกต้องนะคะ
Another Tasty Production. Tasty Production.
คราวนี้ก็มาที่การเดินแล้วนะคะเมื่อเวลาเราจะเดินปลายเท้าเราก็คงต้องชี้ตรงไปข้างหน้านะคะสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปลายเท้าที่งุ้มเข้าหากันหรือแบะออกนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นการเดินที่ไม่สง่างาม ลักษณะการเดินนะคะมองตรงไปข้างหน้านะคะคางขนานกับพื้นนะคะแล้วก็มือนะคะปล่อยข้างลำตัวนะคะแล้วก็ไกวไปตามธรรมชาติของจังหวะการเดินนะคะ เรียกว่าลักษณะการเดินที่สง่างามนะคะ คราวนี้มาถึงลักษณะการนั่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ยืนอย่างสง่างามแล้วนะคะ เดินอย่างสง่างามแล้วมาถึงการนั่งค่ะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราอยากจะนั่งแบบสบายๆผ่อนคลาย แต่ลักษณะการนั่งที่ถูกอิริยาบถนะคะ แล้วก็สง่างามเนี่ยก็มีวิธีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของการนั่งที่สง่างามนะคะ เราก็จะใช้ด้านหลังน่องเนี่ยนะคะ สัมผัสที่เก้าอี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจะหย่อนตัวลงนั่งนะคะ โดยที่จะนั่งเศษ3/4ของเก้าอี้นะคะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อต้นขาค่ะ เป็นตัวพยุงนะคะ ค่อยๆพยุงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะนำมือมาวางไว้ที่บนตักค่ะ ใช้เท้าเนี่ยนะคะ เบี่ยงไปทางด้านที่ เก็บเท้าไว้นิดนึงนะคะ ซึ่งลักษณะการนั่งเนี่ยนะคะ จะเป็นตัว S นะคะ ซึ่งตัว S เนี่ยจะเป็นลักษณะการนั่งที่สง่างามของผู้หญิงอีกเช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าบุคลิกภาพที่ดีนะคะ จากการยืนการเดินการนั่งเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งครูสรุปให้ง่าย ๆ เลยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหลังเราต้องตรงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้านะคะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยจะต้องมาจากการรู้จักตัวเองค่ะ เราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่ารูปร่างเราเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะ body ของเรานะคะ หลังไหล่เป็นยังไงนะคะค่อมหรือไม่ หลังจากนั้นเราก็พัฒนาบุคลิกภาพของเราและบุคลิกภาพพัฒนาได้ทุกคนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกได้ภายในวันเดียวค่ะ เราต้องทำอย่างต่อเนื่องและตั้งใจ แล้วก็มีสมาธิกับมันนะคะ เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะเป็นคนสำคัญค่ะ แล้วก็บุคลิกภาพนั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ
สรุปนะคะ รูปแต่งหน้าที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ เป็นการยืนที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ การยืนควรยืนให้หลังตรงนะคะ และการนั่งค่ะ การนั่งก็จะมีแบบเหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ